เข้าเท้าแล้ว เนี่ยที่บอกว่าตัวใหญ่มันอาร์คไม่ดีเท่าตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นที่อะไรตอนแรกไอ้ตัวเนี้ยมันปรับปิดอยู่ไงเนี่ยลองปิดอยู่พอปิดอยู่ปุ๊บมันก็ไม่มีตัวช่วยอาร์คไง ลองเชื่อมดู นะติดเลยไหม
ติดเลย
ชัดเลยไหม ติดไหม
เออ
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวลองเปิด เอาประมาณนี้ ทีหนึ่ง
โห
เป็นไง ง่ายขึ้นไหม
เออง่ายขึ้น
เนี่ยแหละแล้วถามว่าตอนที่เชื่อมไอ้ตัวเล็กอ่ะเป็นไงต้องปรับไหม
ไม่ต้องปรับ
ก็คือเชื่อมได้เลย เนี่ยพอละเป็นไงตัวเล็ก
<laughs>
ตัวเล็กเป็นไง
ชิลเลย
ก็คือ เชื่อมเรื่อยๆไม่ต้องปรับอะไรเลยถูกป่ะ
ไม่ต้องปรับอะไรอ่ะชัดเลยนะเมื่อกี้เชื่อมไป ก็ใครที่งานหนักให้ไปตัวใหญ่งาน DIY เบาๆไปตัวเล็ก ใครที่สนใจกดดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะ